ข้าจะพิชิตใจวายร้ายเพื่อรอดชีวิต ระวังการกระทำด้วย ฉันแข็งแกร่งเหมือนท่อนไม้จริงๆ มาหอนางลมไม่ดื่มเหล้าไม่เล่นกับสาวๆแล้วมาทำไม คุณชายที่รูปงามถึงเพียงนี้จะเป็นท่อนไม้ได้อย่างไรกัน ข้าว่าคุณชายเขาไม่พอใจเรามากกว่าเขาไม่ชอบน่ะ เช่นนั้นแล้วเขาชอบคนแบบไหนกันล่ะ คุณชายลองบอกมาสิเจ้าค่ะว่าชอบแบบไหน ชอบ ทำไมถึงชอบพี่หวานเหนียงอีกแล้วล่ะ เฮ้ย ก็ไม่แปลกหรอก หวานเหนียงคือคนที่สวยที่สุดในหมู่พวกเรานี่ เฮ้ อย่างไรก็เป็นสหายที่ร่วมเดินทางกันมาคงไม่ได้ต้องการให้ข้าหลีกทางให้ใช่ไหม ไม่ไว้หน้ากันบ้างเลย เอ๊ะ น่ะ นี่มันอะไรกัน ข้าชอบแบบนี้ อะ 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 อะไรนะ พวกเขาสองคนเป็นผู้รักกันงั้นหรอ หรือจะบอกว่านายน้อยสือไม่ได้รู้สึกกับข้าเช่นนี้ เฮ้ย เจ้าเด็กเปรตจี้ฉือใช้ได้นี่ รู้จักใช้เราเป็นโล่กำบัง ก็ได้ ข้าจะเล่นเป็นเพื่อนเจ้าเอง แน่นอนว่าข้าเองก็หมกมุ่นหลงใหลคลั่งไคล้ในตัวเจ้าราวกับฝันราวกับคนบ้าดังความรักที่หยั่งรากลึก ดีใจจนลืมทุกสิ่งทุกอย่างไปหมด ก้าวข้ามขีดจำกัดอีกครั้ง เช่นเดียวกันกับเจ้า ว้าว อย่างนี้นี่เอง ถึงว่าทำไมคุณชายเย็นชาคนนี้ถึงไม่ละสายตาจากคุณชายอีกคนเลยตั้งแต่ก้าวเข้ามา ตั้งแต่ก้าวเข้าประตูมา ช่างเป็นความรักที่น่าทึ่งอะไรเช่นนี้ จูบกันสักครั้งสิ ฮะ จูบเลย จูบเลย เฮ้อ พี่สาวทั้งหลาย ไม่ต้องก็ได้มั้ง กลางวันแสกๆแบบนี้ ไม่ต้องเขินหรอกคุณชายน้อย จูบเถอะคนข้างๆท่านเหมือนเขาตั้งหน้าตั้งตารออยู่เลยนะ ทำไมจะไม่ได้ล่ะ เฮ้ย เราแค่แสดงละครเท่านั้น ไม่ได้คิดจะเอาจริงสักหน่อย หอจุ้ยฮวน เคร่ง หอนางลมสุดโทรมแบบนี้ในเมืองที่ทรุดโทรม เป็นเกียรติแล้วที่ข้าเข้ามาที่นี่ หมายความว่าอย่างไรที่ไม่ให้ร่วมหลับร่วมนอนด้วย ข้าอยากหาความสุขที่นี่แท้ๆ ใช่ <coughs> ใช่ รีบไปเรียกสาวงามในหอนางลมพวกเจ้ามาเลย บริการพี่ใหญ่ของพวกเราให้มีความสุขแล้วก็จะได้เงินเป็นรางวัล ว้าย สวรรค์เข้าข้างเราจริงๆ สวะจากไหนกัน กล้าดีอย่างไรลงไม้ลงมือกับพี่สาว <laughs> ซือซี่กลายเป็นคนใจดีขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน พี่สาวทั้งหลายไม่ต้องกลัวมีข้าอยู่ทั้งคน ข้าจะไม่ยอมให้พวกเขาสร้างปัญหาที่นี่ได้แน่นอน มีพระเอกอยู่หรอกเนาะ ขอบใจท่านมากนะเจ้าค่ะคุณชายน้อย ที่แท้ก็ต้องการแสดงความสุภาพต่อหน้าผู้หญิง No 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 บ่ใช่ ข้าใช้เงินเพื่อซื้อความสุขเจ้าเด็กไก่อ่อนอย่ามายุ่ง จะซื้อความสุขก็ต้องดูด้วยว่าอีกฝ่ายยินยอมหรือเปล่า พอถูกปฏิเสธก็ทำลายข้าวของ เคาะทุบตีคนอื่นมันไม่หยาบคายไปหน่อยเหรอ ข้ายินดีจ่ายอยู่แล้ว จะนอนกับผู้หญิงสักหน่อยแล้วมันจะทำไม ใช่แล้วเด็กน้อย ข้าขอเตือนอย่ายุ่งเรื่องคนอื่นจะดีกว่า พี่ใหญ่ของเราเป็นถึงนักพรตจากสำนักหลิงเฟิงแค่นิ้วเดียว ก็สามารถขยี้เจ้าให้ตายได้ภายในไม่กี่นาที ใครวะที่พูด ตอนที่สิบเจ็ด พี่ใหญ่ของเราเป็นถึงนักพรตจากสำนักหลิงเฟิงแค่นิ้วเดียวก็สามารถขยี้เจ้าให้ตายได้ภายในไม่กี่นาที พวกคนหน้าตาบ้านๆ พวกเจ้า เอ้ย พวกคนหน้าตาบ้านๆพวกนี้เป็นคนของสำนักหรอกเหรอ สำนักช่างไม่รู้จักเลือกคนเอาเสียเลย สำนักหลิงเฟิง วันนี้เป็นวันแรกที่พี่ใหญ่ของเรามารายงานตัว ถ้าพอรู้ตัวก็รีบไสหัวไป อย่าให้พี่ใหญ่ของเราต้องโมโห เด็กใหม่งั้นเหรอ ก็สมเหตุสมผลแล้ว เจ้าเด็กบ้านี่ หมายความว่ายังไงฮะ เดี๋ยวก็ตัดคอขาดซะเลยนี่ ร้านเล็กๆของเรา ให้การต้อนรับไม่ทั่วถึงโปรดใจเย็นก่อนนะเจ้าค่ะ หอนางรมสุดโทรมแห่งนี้มีสาวสวยเช่นนี้อยู่ด้วยหรือ อยากให้ข้าใจเย็นหรือ ได้ แต่เจ้าต้องมาช่วยทำให้ข้าใจเย็นนะ <laughs> กล้าดียังไง เอาเราไปเปรียบเทียบ เอ่อ เอาใหม่นะ กล้าดียังไง เอาเปรียบเราฉันกล้าซะเหลือเกิน แต่ก็เป็นโอกาสเหมาะในการใช้โอกาสนี้ทดสอบความสามารถของสองคนนี้ จริงอย่างที่คิดจริงด้วย นายท่านเราขายศิลปะไม่ได้ขายร่างกาย นางบ้าจะเสแสร้งอย่าจะเสแสร้งอยู่ทำไม เชื่อฟังและปฏิบัติข้าซะ หากข้ามีความสุขข้าอาจจะให้รางวัลเจ้าสักสองสามตำลึง หากข้าไม่พอใจข้าจะทุบตึกทรุดโทรมนี่ซะ หากเจ้ายังพูดคำว่าไม่อีกข้าจะ ลงมือ <laughs> เอาไว้นะคะ หากเจ้ายังพูดคำว่าไม่อีกข้าจะลงมือมันเดี๋ยวนี้และ ไอ้บ้าที่ไหนไม่มีตารอบโจมตีข้ากันละเนี่ย พี่ใหญ่เหมือนว่าจะเป็นเจ้าเด็กนั่นนะ ข้าไม่ค่อยชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านเท่าไหร่แต่เมื่อไม่สบอารมณ์ยิ่งกว่าที่ต้องมาเห็นโฉมงามกับอสูร พี่ชายจะจีบสาวอย่างน้อยก็ควรเปลี่ยนรูปร่างก่อนนะ แต่งกายด้วยชุดหนังสัตว์แบบนั้นยังกล้าออกมาข้างนอกได้ไง เฮ้ยเจ้าหนูปากดีเหมือนกันนี่น่าเสียดายอยากจะเป็นวีรบุรุษช่วยสาวงามก็ควร ดูเสียบ้างว่าตัวเองมีฝีมือหรือเปล่า เฮ้ยจะลงมือไม่ให้สู้ไม่ให้เสียมากหรือไงยังไม่ทัน ได้ให้ควรหาอาวุธวิเศษที่ท่านพ่อให้ออกมาเลย ท่านพี่จีถือช่วยข้าด้วย อยากตายอยากตายสักคนพันครั้ง ดาบนี้ทำจากเหล็กชั้นดีวัสดุไม่เลวแต่น่าเสียดาย สองนิ้ว ของธรรมดาก็ยังเป็นของธรรมดาอยู่วันยังค่ำ ต่อหน้านักพรตก็แค่ของเปราะบางมนุษย์ก็เช่นกัน ว่าแต่กระดูกของเจ้ากับดาบอันไหนแข็งกว่ากันนะ เจ้าข้าข้า ฟิวเผื่อ แอะ แค่มนุษย์ระดับหนึ่งซือซี่เจ้ายังจัดการไม่ได้ไม่รู้ว่าเอาความกล้าจากไหน มารักหยกถนอมบุปผา ขอบคุณชา <laughs> ขอบคุณคุณชายน้อยที่ช่วยเราไว้ พี่หวานไม่ต้องเกรงใจหรอก ขอบคุณคุณชายน้อยที่เป็นอย่างมากสำหรับเรื่องในวันนี้ ถือว่าหวานเนี่ยเป็นหนี้บุญคุณท่านแล้ว ใครกันแน่ที่ถูกช่วย อย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องอื่นเลยพูดถึงสถานการณ์นี้ อย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องอื่นเลยพูดถึงสถานการณ์นี้เถอะใครช่วยใครกันแน่วันนี้ถือว่าอับอายขายขี้หน้าเป็นอย่างมากเลยล่ะ เฮ้อเฮ้อ ความเกลียดเพิ่มขึ้นไอ้ความเกลียดบ้าทะทะทะทำไมเพิ่มขึ้นอีกแล้วล่ะ ฉันพยายามสุดชีวิตที่จะลดค่าความเกลียดแต่มันกลับเพิ่มขึ้นอย่างง่ายดาย แต่เราก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนี่ให้ตายสิจี้ฉือคงไม่ได้กำลังคิดว่าเราจะแย่งสาวงามของเขาหรอกใช่ไหม ค่ะข้าผิดไปแล้วรู้งี้ข้านั่งบนพื้นยังดีกว่า ค่ะ คือว่าพี่เจฉูเมื่อคู่ค่ะค่ะอ่อนแรงก็เลย แม่คุณชายทั้งสองท่านกระหนุ่งกระหนิงกันอีกแล้วนะ ว้าว เป็นคู่รักกันจริง ๆ ด้วยคู่รักวัยหนุ่มช่างน่าสนใจจริง ๆ เออลาก่อนนะพี่สาว ถ้ามีวาสนาพวกเราค่อยเจอกันใหม่นะ ไว้เจอกันใหม่ วาสนาของพวกเราออกจะยิ่งใหญ่ จบไปแล้วนะคะกับตอนที่สิบเจ็ดสิบเจ็ดอ่ะบ๊ายบาย